อัดเรือขึ้นมาแล้วมัน
ถ่ายหน่อย
ไอ้ดอเนี่ยเลย
ฮะ
ดอกหรือเปล่า เย็นเย็นๆไม่ต้องรีบ ทำไมมันลอยวะ
ไอ้ดอกหรือเปล่า
ถ้าดอกน่าจะเข้ารูไปเลย ชนหรือเปล่า ลอยแล้วลอยแล้ว
เฮ้ย
มันไปนู่นวะ
ชนนั่นแหละอัด
มาแล้วครับผม
นิ่งๆพี่ ลงมาเลย
ชนอีกแล้ว
โอ้ยอยู่ไกล
นู่นนะหลังดำอยู่นู่น
อะไรเนี่ย
ชน
อะไรวะ
อีกแล้วหรือ
นั่นไหนชนน่ะหลังดำอยู่นั่น
ช่อนหรืออินทรีพี่
ไหน
โอ้โหตัวใหญ่
นั่นน่ะนั่นน่ะชน
โอ้ เบลเลอร์เนี่ย
ลอยกัน
โดมาแล้วครับ
อะไรนะช่อนช่อนช่อนกินแคสเหรอ
นี่แหละครับทางของเขาครับผม ทางของเขาครับ King Option ครับผม
ดวงสมพงษ์จริงๆ
หนีจากต้นนาวเจอทะเลอย่างวะ
โอ้ย
อือหือ
นั่นตะเคาะหัวลงเลยนะ
ลอยตุ้มป่องตุ้มป่องเลยนะ
เด็กไม่ต้องยาบครับ
ให้วิ่งไปเลย
โอ้อ่อนอยู่พี่อ่อนอยู่อ่อนอยู่
ความลึก
น่าจะไซส์สี่ไหมอ่ะ
คิดตอนไหนวะ
มีคู่ไหม
มีคู่ไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็น
โอ้โหยาวมาเจอ
สองลำมาเลยนะ
ยาวยาวตัวนี้ยาว
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
แม่งตัวแรกยังกินไม่หมดเลย ไม่ได้อยู่ เดี๋ยวดูกันติดเต็มไม่ไต่เคาะหัวหนึ่งที
พี่นิ้วยะ
ฮะความรู้สึกเป็นไงฮะ
ไม่อยากเจอมันเลย
ไปไป
มาแล้วครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอา
อย่ามึงอย่า
ไปดิเอ๋ไปเออใหญ่เอาใหญ่ลอย
เอา เอา
วิ่งไปเลยเอ๋วิ่ง
อย่ามันวิ่งพี่ อย่าวิ่งนะมึงเจออีกแล้วกูโอ้ยอย่างวะ
เล่นไปก่อน
นี่ไม่ต้องสะบัดหรอก วันนี้ประสบการณ์กูเยอะแล้วไอ้ช่อนเนี่ย
ไม่วิ่งปื๊ดนะ
โอ้ยใหญ่
ใหญ่ๆตัวนี้
โอ้ใหญ่
โอ้ใหญ่จริงใหญ่จริง
แล้วครับ
ใหญ่ครับนะใหญ่ครับ
ใหญ่ฮะใหญ่
พี่เนียว โอ้ลูก
เอา จะมาเติมพอดี
เอา
อีหยังวะ
เดินมาเติมพอดีไม่ทัน
อีหยังวะ
โอ้ย
เสียดายเสียดายอ่ะ
โอ้ย